หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม โอ้ย เที่ยงแล้วเที่ยงโว้ยเที่ยงเที่ยงจริงๆโอ้ตอนเที่ยงแล้ว ใช่ วันนี้เนี่ยจอห์นนี่ทำอาหารเนี่ยโอ้โห ต้องอร่อยแน่ๆเลยแม่ เอาละวันนี้จอห์นนี่มาเยี่ยมบ้านเฮ้ย อ่ะว่าไงจอห์นนี่อ้าวสวัสดีครับเจ้านายฮะอ๋อวันนี้ทำอะไรอยู่อ่ะเออทำกับข้าวไงฮะไหนกับข้าวโอ้โห นี่กับข้าวจอห์นนี่นี่ซูชิกับวาซาบิและปลาแซลมอนอืมอ่ะแล้วของฉันน่ะนี่ฮะเออเฮ้ พายฟักทองใช่ฮะช่วงนี้น้ำตาลต้องดูแลสุขภาพด้วยนะฮะโอ้จอห์นนี่ขอกินปลานะปลาเออไม่ได้ฮะผมกินอยู่ แย่งกินเนี่ย เฮ้ยเอาค่ะกินก็กินโถ่เอ้ยเห็นว่าจอห์นนี่ทำไม่แท้นะ <laughs> ครับ โอ้ยเอาละก่อนกิน ดูมันทีเดียวว่าเอ้ยมีอะไรทำบ้าง เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห มันตะตองไหมนะเฮ้ยโอ้โหตัดยากแน่ๆเลยโอ้โหดูมันทำอื้อหือกอดแกงสองสองอะไรเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย มันเยอะไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยศูนย์จุดสองเอออะไรวะโอ้โหสมองโอ้โหโง่แล้วโอ้โห ทำไงวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโคตรเท่เลยโอ้โหพี่ทำไงพี่เคยเป็นไหมอยากทำคลิปแต่ตัดคลิปไม่เป็นใช้เวลาตัดต่อนานนี่เลยแอป Viber แอปนี้นะครับผมมีเอฟเฟกต์คลิปนะครับให้เราใช้มากมายหลากหลายสไตล์นะครับผมและจะมีอัปเดตขึ้นไปเรื่อยๆให้เราใช้งานนะครับผมไม่ต้องมีฝีมือมากก็สามารถทำคลิปได้อย่างง่ายๆนะครับผมใช้เวลาเพียงแค่สิบวินาทีก็ทำได้นะครับผมวิธีใช้นะครับผมกดเลือกสิ่งที่ต้องการนะครับผมและกดทำวิดีโอนะครับผมจากนั้นก็ทำการกดเลือกรูปภาพที่ต้องการนะครับผมอย่างเช่นคลิปเนี้ยต้องการประมาณแปดรูปก็เลือกไปทั้งหมดแปดรูปนะครับผมตึ๊บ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 นี่แล้วนี่ครับผมได้คลิปเรียบร้อยนะครับผมพร้อมเพลงประกอบด้วยงอเป็นไงอย่างง่ายฟิบฟับฟิบฟับไปมาโอ้โห โคตรเท่โคตรง่ายครับคุณผู้ชมง่ายมากๆเลยจากนั้นก็ทำการกดบันทึกเลยนะครับผมรอจนกว่าจะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อเสร็จแล้วนะครับผมสามารถกดแชร์ลง TikTok IG และ Facebook ได้เลยทันทีเลยครับผมเพื่อเห็นภาพไม่ชัดนะครับผมผมได้ทำการทำคลิปของผมขึ้นมาอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเชิญดูได้เลยครับผม และสำหรับใครนะครับผมที่ต้องการโหลดแอปอย่างนี้นะครับผมสามารถพิมพ์ใน Google Play Store หรือกดลิงก์ทางใต้คลิปได้เลยครับผมพิมพ์ตามผมนะ Weber นะครับผมกดเข้าไปนี่อันแรกสุดเลยครับผมและกดติดตั้งได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดห้าดาวด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจคนทำแอปนะครับผมทำคลิปได้ง่ายๆก็อย่าลืมมาโหลดแอปนี้กันเยอะๆนะครับผมอืมมันก็ง่ายจริงนะเนี่ยนะอะไรเนี่ยฮะเอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยเอ้ยโอ้โหนี่ดูด้วยกินด้วยโอ้โหหมดเลย ของมาจานี่ <laughs> ไม่เป็นไรฮะเจ้านายฮะก็ดีใจที่นายชอบนะ เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยอืมอิ่มแล้วว่าจะไปเล่นสักหน่อยเดี๋ยวไปก่อนเจ้านี่ได้ครับผมเดี๋ยวผมเฝ้าบ้านนะฮะเออเฝ้าบ้านนะ เฮ้ยเอาละ ไปนะเจ้านี่ครับผม เฮ้ยคิดสคิดต่อไปเอาละเดินเล่นดีกว่าพันนี้เผื่อจะมีอะไรให้เล่นอืม เอาละเอ้ย อะไรเออเฮ้ วัดอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรกับกำแพงกำแพงเฮ้ย ใครมาสร้างอะไรนี้เฮ้ย อะไรเฮ้ยน้ำมันไอ้นุ๊บนี่ว่าเฮ้ยไม่นุ๊บ
เฮ้ยเพื่อนว่าไงเพื่อน
เอาว่าไงนี่นี่เคยอะฮะ
นี่คือเขาวงกตนะเพื่อนนะ
เขาวงกตอ้าว อะไรอะฮะแล้วเขาวงกตนี่ทำได้
อ๋อมันเป็น puzzle ที่ฉันทำขึ้นมาเองนะเพื่อนนะก็คือว่าถ้านายเข้าไปเนี่ยน่าจะของนายก็ถือว่าโชคดีแล้วกันนะถ้านายได้ของโง่ๆก็แล้วแต่นายกันนะ
เอ๊ะค่าเข้าหนึ่งบาทได้ของรางวัลของดีแน่นอน
แน่นอนของดีฉันเอาของดีให้กับนายด้วยแล้วกันนะ ถ้านายหาเจอนะ
เอ้ยเออแต่ว่า ไม่มีตังค์อ่ะ
อ่าไม่มีตังค์เป็นไม่ได้ไงเออไม่มีตังค์ได้ไงวะ
เออก็ก็เมื่อกี้ก่อนเข้าบ้านไปซื้อนู่นนี่มันมาไปเติมเน็ตมือถือด้วยนะ
โอ้เน็ตมือถืออ่างั้นโอนมาโอนมา
โอนโอนด้วยเหรอเอางั้นอ่ะโอนเรือนะฝากโทรนะ
อ๋ออย่างนี้ได้เพื่อนนะอ๋อโอเคโอเค
โอเคได้อ่ะเอาละฝากด้วยนะสับอ่ะ
ได้เพื่อนนะ เอาละเขาว่ากดนี่นะไม่สามารถห้ามทุบห้ามอะไรได้แต่คือต้องตรงมุ่งหน้าอย่างเดียวเข้าใจนะเพื่อนนะ
อ่ะก็ได้ได้ เอาละเข้าไปเขากดชึบอืม
โชคดีเพื่อน
เออโชคดีเอาละอืมเขากดอืม ลองดูเข้าขวาซ้ายซ้ายซ้ายเข้าขวามันต้องมีแน่นอนเลย แน่นอนเราเป็นนัก เฮ้ยนักหาเขาวงกตแล้วเฮ้ย ไหนของอ๋อไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางกลับทางไหนวะเดี๋ยวก่อนกลับทางนี้ก่อนโอเค แล้วตรงนี้อ่า ตรงไปเลี้ยวซ้าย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 ไม่มีซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายโอ้ ต้องมีเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เห็นแน่ไอ้นูบ กับดักใช่ไหมไหนแป๊บนึงโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอา ของปลอมมันเนี่ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหของจริงด้วยโอ้โหดีนะว่านี่ของปลอมโอ้ยโอเคโอเค เอาละเนื่องจากอ่าซ้ายสุดได้ก็คือขวาสุดขวาเดี๋ยวขวาสุดขวาสุดขวามุมสุด มันต้องมีของแน่นอนเลย มีมีของแน่ๆอ๋อไม่มีโถ่นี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 ่ โอ้ ฮันแน่ บอกเลยว่าการหาของเรานี่มันช่างดีเยี่ยมจริงเลยไหนได้ไหม เอา เฮ้ย ยายมุม อะไรวะเนี่ย ฮะ โดนหลอกแล้วเจ้าโง่โอ้โหไอ้นูบ โดนโดน <laughs> โดนด่าเฮ้ยไอ้นูบเฮ้ยโถ่เฮ้ย สองหน้าเออดูมันพูดมันจา เฮ้ยโอเคไป กลับไปจุดเริ่มต้นก่อนโอ้ไหนต้นต้นไหนวะอ่านี่โอเค โอเค ตรงไป ซ้ายสุดซ้ายบนสุดแล้วกันนะ ซ้ายบนสุดต้องมีแน่ๆเลย ฮัลโหลเดไม่มี ฮึบซ้ายซ้ายโอ้มึนมึนโอ้ โอ้แล้วเนี่ยของกดแล้วเนี่ยโอ้มึนหัว โอ้ โอ้โอ้ โอ้ what โอ้อ๋อที่เดิมโอ้เอาเนี่ยโอเคแล้วตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงจะแล้ว ไหนที่กล่องอะไร โอ้ยชุดกระทองโอ้ my god มีทองอะไรอะมีดาบทองโล่ทองชุดเกราะทอง ทำไมมันเป็นของให้อย่างงี้วะเฮ้ย ทองทั้งตัวเลยเว้ยเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเฮ้ย เฮ้ย ไอไอเฮ้ยทางออกเหรอวะเฮ้ยทางออกโอ้แต่ว่าดาบดาบเท่มากเลย มันต้องแบบให้โอ้โหโลกัน เฮ้ยทำไมคลิกขวามันเป็นแปลกๆโล่แบบนึงโอ้อัปเกรดโล่ปะเนี่ยเอาไม่ใช่เอาละโอ้ยชุดเกราะใหญ่กับจะพาไปลบเลยโอเคทางออกนี่แน่ เอาไงนุ๊บอ๋อ ไหนสดนายก็หาทางออกเจอเจอออกตั้งนานแล้วเว้ยเอาเหรอแล้วขอบ้างนะคือคือหานุ๊บอ้างว่า แกใส่ เจ้านั่นไปไหมเจ้านั่นไหนวะ ไอ้ที่มันบอกว่าด่าเขียนเปิดว่าเจ้าโง่อ๋อแน่นอนมันสำคนที่โง่ๆในการหาทางออกไปเจอนะ <laughs> แสดงว่านายก็ไปเจอเนี่ยก็เจอดิ ด่าโง่เหรออ๋อไม่ได้ตั้งใจด่าแต่ว่าก็นายนายก็โง่จริงๆอะไรนะอ๋ออ๋อป่าครับป่าครับคือคุณฉลาดมากเลยครับเออได้อย่างนี้ดิเอาแล้วคิดไงให้กอดทองเนี่ยอ๋อพอดีว่าไปขุดส้วมหลังบ้านมาแล้วเจออะฮะ ขุดตรงส้วมหลังบ้านมาเจอโอ้โหทิ้งเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนล้อเล่นเล่นโอ้โห เฮ้ยจริงเลยจริงปะเนี่ยล้อเล่นล้อเล่นฉันไม่ได้ขุดตรงส้วมมาหรอกนะเพื่อนนะมันไม่ใช่ขี้นอนโอ้โห ช่วยได้เนี่ยเออน่าช่วยได้มันนะไม่มีกี่ลองดมดู อืมก็ไม่มีกลิ่นนี่ว่ะโอเค ขอบใจขอบใจ
ขอบใจ เอาละก็รอบหน้ามาแล้วอีกกันมาแล้วกันนะ
ได้เลยนุ๊บอืมเอาละโอ้โห ค่าเข้าโอนเงินหนึ่งบาทจากเน็ต ดีจริงที่มีโทรศัพท์วันนี้ เอาละ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มันจะต้องมีอีกอย่างแน่นอน เฮ้ย นั่นนี่ใคร นั่นนี่ใครนะเฮ้ย หน้าตาคุ้นๆ อุ้ย อย่าบอกไอ้สมชายใช่ไอ้สมชายด้วยเอ้ยเดี๋ยวนั่นตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยนั่นตัวอะไรนี่นั่นน่ะ ว่าไงอ๋อ เอาว่าไงสมชายแล้วเออเดี๋ยวอย่าบอกนะว่านี่เขาวงกตอ่ะใช่แล้วอ๋อ เฮ้ไอ้นุ๊บทำน่ะฉันก็จะทำบ้างนะอ๋อ อยากจะทำบ้างเหรอไอ้นุ๊บเฮ้ย แสดงว่าต้องมีของดีของเด็ดใช่ไหมใช่แล้วอ๋อบอกเลยว่าของฉันใส่เนี่ยมันเยอะมากๆเลยอ๋อ โอ้ยงั้นดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่าเข้า หนึ่งล้านอันตรายระวังตัวด้วยหืมแน่นอนเออยิ่งของรางวัลหายากน่ะก็ต้องมีสิ่งที่ต้องอุปสรรคใช่ไหมล่ะเออเดี๋ยวมันมันก็จริงของนายแต่ว่าแบบ มันขนาดนั้นเลยอ่ะก็รอดูสินะเออ โอ้แล้วแล้วค่าเข้าไงดีอ่ะเออขอมาจำนะมาจำก็ได้นะเออถ้าเจอของแล้วจ่ายได้เลยทันทีนะเออโอเคมาจำทองสามสิบห้าก้อน เยี่ยมเลยอ่ะนี่แหละข้าราชการทองนะเออแสดงว่าที่บ้านมีแต่เพชรใช่ไหมเนี่ยใช่แล้วอ่ะเอาล่ะเชิญเลยครับอืมเชิญเลยเสียงรองเลยเรา เอาล่ะมันต้องมีอะไรไหมเจนอนอ่ะระวังตูดเอ้ยระวังตัวด้วยนะจ๊ะอือหือสมชายโอเคเข้าไปจ้ะเฮ้ยตัวอะไรคนอะไรเออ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 เฮ้ยจะเฮ้ยจะอย่าเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวหมดวะระวังนะจ๊ะอ๋อคุณมันแข็งเก่งมากๆเลยอ่ะมันตีเด้งดึงด้วยเด้งดึงด้วยโอเค เอาละทางของวงกตเออ อืมขวาแล้วกันขวาโอ้ไม่เดี๋ยวพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครตีใครตี ใครตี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 พี่โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ยนี่เนี่ยเนี่ยอันตรายเนี่ยโอ้โห อันตรายจริงเนี่ยโอเค ข้างล่างตัวหนึ่งตัวเปิดก่อนได้เปรียบอื มันต้องมีเฮ้ยจะโอ้โหอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้โหจะอืม ซ้ายขวา ว่างโอเคนี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ้อีกตัวหนึ่งอ๋อ เฮ้ย เฮ้ย มาถึงก็เจอเหรอเฮ้ยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้งไม่ใช่แล้วมั้ง เฮ้ย ว้าว เยอะมากเลยโอ้ยโอ้ยเก็บเก็บเก็บครับเก็บแต่ว่านะแต่ว่านะ ปกติสมชายมันให้เต็มเต็มเต็มนี่หว่าทำไมครั้งนี้มันให้น้อยวะเนี่ย เฮ้ยเหลือเชื่อเองเอาละ หายแล้วก็ต้องสำรวจให้ครบแล้วกันนะเอาละเดินมาอ่ะ มาดิมาดิมาดิครับโอ้ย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 ได้ได้ อ่าโอเคสำรวจให้ครบเอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่เนี่ย โอ้ย โลโลกันโลกัน ไหน ไหนของก็ของมาให้ดี นี่นี่แน่นี่แน่ อะไรอ่ะอ่ะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บอีไทยอีไทยอีไทยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บจุงเบยอืมโอเค เอ้ยแต่ว่ามันไม่ก็ไม่มี monster เลยนะโอ้โห มีแต่พวกแรกคนแรกให้หมดเลย โถเออเอออะไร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 ทำอะไรทำอะไรทำอะไรแต่ไม่เจอโอ้เยอะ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  โอ้เยอะเยอะจริงๆอืมอืมโอ้เกือบตายโอ้ยโอ้ยอันตรายอันตรายสมชื่ออันตรายสมชื่อจริงโอ้โห โอ้ยทำชื่อก่อยหนูไม่ตายนะเฮ้ยเออจะจะดาบทองก็ดีจริงๆของดีจริงๆเลยเฮ้ยจะอืม เอาละฮึบ แต่ว่านี่เราก็มาทุกที่นะทำไมเราไม่เจออะไรสักอย่างเลยเว้ย อะไรวะเนี่ยเออจะอืมเฮ้ย อย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าฮะไอ้หูอย่าเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้นี่เรากลับที่เดิมนี่หว่า เออเออสมชายว่าไงอ่ะฮะเป็นไงอ่ะได้ของเยอะไหมอ่ะได้เยอะนะแต่ว่าเออเดี๋ยวขอจ่ายกันนะอ่าร้านหนึ่งโอเคประมาณนี้ เอาเลยฮะก้อนโอเค ตรงตามเป๊ะเลยอ่ะเอาละทีนี้ก็จบแล้วนะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมชายว่าไง ไม่ใช่ว่านายจะให้จัดหนักจัดเต็มกว่านี้เหรอก็จริงนะอ๋อแต่ว่านายต้องแก้ไขปริศนานะฮะ คำว่ามีอยู่ว่าที่ที่อันตรายสุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด มันหมายความว่าไงวะฮะสมชายไม่รู้สินะอ๋อ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด อืม โอ้ยโอ้ยเหลือเหลือเหลือตัวนึง หรือว่าถ้าเราตีความเล่นๆ ที่นี่ก็อันตรายและตรงกลางคือของรางวัล แต่ว่าที่อันตรายอันตรายอันตราย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ค่าเข้าหนึ่งล้านอันตราย มีคำว่าอันตรายด้วยแสดงว่าเงอ นายไม่ใช่หลานจริงนะเอิร์ธเนี่ยนะแน่นอนแต่ว่ามันอยู่อย่างนี้สิ มันรู้สินะอ๋อ ที่ที่ใกล้ที่สุดที่หลัสุด เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มันปอๆเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า เฮ้ย โอ้โห ห้องลับเขาวงกตโอ้โห โอ้ยนี่มันคุยของจริงเนี่ย โอ้โห เยอะมาก อุ้ยเฮ้ยสายลุงโอ้โห my god โอ้ยโอ้ยเพชรโอ้ยนี่โอ้โหขอสักนิดหน่อยมีนี้ไม่มากมาย ปุ๊บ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 เอออันนี้โอ้เต็มปึ๊ดเต็มปึ๊ดเก็บเก็บ แค่นี้ก็เพียงพอครับผมโอ้ย ชุดชุดเกาะทิ้งไปเลยนี่ปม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 อืม ว้าว โอ้มันแจ่มเลยเป็นไงอ่ะฮะเป็นไงของแจ่มไหมอ่ะโอ้แจ่มมากเลยสมชายโอ้ย โอ้คำใบ้ขอบคุณมากครับคำใบ้นะไม่เป็นไรนะอ่ะฮะแน่นอนน่ะ ของรางวัลก็ต้องมีสิ่งที่อันตรายสุดนะอ่ะฮะแน่นอนขอบคุณมากเลยโอ้ยว้าวทดสอบพลังดิ โอ้ย โลกแตกอืมใช้โลกแตกโอ้โหพลังเนี่ยอันตรายมากเลยเนี่ยแม่ สมแล้วมาเล่นคุ้มจริงๆเลยเอาล่ะกลับไปหากลับไปหาเจ้านี่ดีกว่าจอห์นนี่เจ้านี่